สวัสดีค่ะ เอาละเด้อ <laughs> มื้อนี้สาวแตงน้อยสิพามาฟัง อันเพิ่นพ่อใหญ่ประจำบ้านสังแปนเพิ่นสูตรขวัญสิเอาสูตรขวัญใดเพิ่นว่า พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเอาขวัญ สูตรขวัญแต่งงานเนาะคู่บ่าวสาว
สู่ขวัญน้อยสู่ขวัญนาคสู่ขวัญจั่งใดก็ได้
สูตรขวัญ เออมีทั้งเนาะมีทั้งนาคสู่ขวัญนาคสู่ขวัญแต่งงาน
อืม
สู่ขวัญหยังอีกยะขึ้นบ้านใหม่บ่
อืม
ขึ้นบ้านใหม่ เอออัดไว้เพราะว่า มันเป็นประเพณีสืบสานมันมีคน อันนั้นนำหรอบ่บัดนี้
ผู้ใด
มีคนเว้าสานต่อแหน่อยู่บ่ บ่มี
อืม
บ่มีติเออเฮามาอัดเฮามาอัดวิดีโอไว้ท่าเบิ่ง <laughs> ว่าไงเอาเดี๋ยว ตอนนี้เพิ่นกำลัง เพิ่นเพิ่นเพิ่น ยังบ่เป๊ะเพิ่นก็เลยไปใส่กางเกง <laughs> เป๊ะ
ขาเป๋จั่งซี้
อ่าสาวแตงน้อยสิพามาฟังเด้อค่ะเด้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่ขุนเทียงแร่ทองเป็นพ่อใหญ่ของไทบ้านสังแปนเพิ่นสู่ขวัญม่วนบักคักจังสิเลย อืมนะ
แม่นหยังสะส่ง
ถามผู้บ่เฮ็ดเด้
บ่าวมาอันมานั่งเขาพระขวัญกันแล้วกับผู้สาวเอาบาดนี้
เออเอาบานนี้ผู้บ่าวกับผู้สาวมานั่งเข้าพระขวัญแล้ว
ค่ะ
บานนี้ก็เริ่มต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
นะโมซะก่อนแล้วล่ะ
อืม
ก็ตั้งนะโมขึ้นแล้วเนาะ
อ่าเฮ็ดจังไดเอาฟัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิภาพรบวรเวนวิเศษอดิเลกเตโส ไสยตัวปวังไสยมังคลังตะโตโลมังสุขังพลัง
เห็นเฮาพร้อมตินี่ เอาแล้ว
เอาไว้ปิด
อวหาวิวโหไสยมหามงคล วันนี้เป็นวันดีวันดีถี
หาโต๊ะนั่งก่อน
อมุตตะโจกโตกอันนี้แม่นโตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้ว
อือตังอยู่ทางพี่
ขนนางตกแต่งแล้วจึงย่อมาตั้งอยู่ซ่อนร้อนใจลายมีทั้งไฟผูกแขน
เอาของเขาเดี๋ยว
แหวนใจก้อยปัดน้อยสอยสังวานมีอาหารหลายเหลือมากสัพพะความทุกสิ่งทุกอัน
ว่าตัวจะเอาไปเอาตัวพุ่นจะเอา
มีทั้งผู้พันแลมากีบพาวางหีบแล้วเดาดามาลาหอมห่วงเฮามีทั้งเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวานส่วนกันมาเตามีทั้งข้าวต้มกล้วยและใบสีมีทั้งไข่หน่วยดีอันเจียงปอดพายอดไทยทัดจะพ้นจะย่านตนลงมาแต่เมืองฟ้า
เห็นอยู่ติประตู เห็นติ
กวาดแจงนาทัดชื่อขุนศรีขุนพันสมศรีสมงามสะพานท่านจึง มีพระราชอาญาปกสิทธิไสยาภาพรบวรนาวิเศก
เห็นคนตัว เห็นเลย
อาดิเลกเตโสไสยตุภวังไสยมังกาลังตะโตโลมังสุขังพลังอาวหาวิวาโหไสยมหามังคลาดังนี้เป็นเขาประกอบเขาเป็นปีสมฤทธิ์ไสยโศกประกอบโยกเป็นมิงเมียขวัญตามสมควรโบราณแต่งไว้ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโคตรเขาเงินขาวลูกสาวกวกลูกสาวกลางเพิ่นอาคาดคาหลายลูกสาวปลายเพิ่นอาคาดคามากบ่ยากแค้นดีหลีปุ่นแปงดีพ่อแม่เฒ่าแก่และตายายฝนห้วยห้ำปีใหม่ฟ้าห้องห้ำเดือนสาม พวงบ่าวหามบ่าวหอมนางงามขากว้างบ่ให้ห่างเป็นสองขอเป็นดวงหักยิงลูกแก้วกิ่งยังประสงค์ฝูงวงศาตายายเมี่ยงผู้เจ้าหูแล้วตกแต่งปูนแปงแพงคำหักลูกแก้วปูนแปงแล้วจึงย่อมามีทั้งหมากำค่าห่วงเฮาเคียงหับเจ้าเหลือหลายมีทั้งตายาย พ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมสาวบ่าวนุ่งห้ามมาซอยโยกผ้าขวัญเบี้ยงขวา
เขาเบิด
เจ้าอยู่ลี่ลายลี่ลายมาซอยโยกผ้าขวัญเบี้ยงซ้ายเจ้าอยู่ลี่เลียนลี่เลียน เวียนซ้ายและเวียนขวานั่นแม่นซ้ายตรงแก่เราฝูงผู้เฒ่านั่งอยู่ที่สมควรบัดนี้ข่อยจักเสินเอาขวัญผัวเจ้านี้ให้เข้ามาเทียมเนื้อมาอยู่เหือในเชิงกับทางขวัญนางงามให้เข้ามาเทียมคู่กับทางขวัญเจ้าผู้เป็นผัว ว่ามาเยอะขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้้ย
ย มาเสยส้มคู่แก้วมาหอดแล้วทัดดอกคุ้มพุ่มบานจุมจีแม่นดอกขัดเข้า ตัดดอกเป่าขวมตาเจสางามตั้งไหลเทียมเท้าไม้วันดีขวัญสมศรีสองเจ้ามาอยู่เตาในชิงมือนี้วันนี้ขวัญแจงให้เจ้ามาอยู่แกง ดีดาดีดาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาดีหางกุดดากเล้าเหล็กหลากผีหลวงในหลวงธรรมกล่าวไว้ที่ดังให้สมควรบ่ละบวนตกแต่งแปลงให้ลงมาเป็นกูน้ำลูกแก้วพ่อแม่เจ้าผูกแล้วให้เป็นกูเทียมสองมาผุนปองเป็นลูกพ่อลูกแม่ผูกไว้เป็นเฮือนสองบุญเฮืองลูกลาหากเกิงหนาเสมอกันบัดนี้ข่อยจักเชิญเอาขวัญสองสี ให้เข้ามาเทียมไลละไม่เนื้อผิวบางสมนางงามอยู่ท่าเย็นฝากฟ้าตกแต่งปูนแปงให้เจ้ามาเฟียแฝงเมียแพงถึงเท่าห้อยขวบเขานั่นยิงเทียราคาให้เจ้ามีบุตรตา ยิ่งใส่ยาหน่อยข่อยสวงใส่ให้เจ้ามีพ่อแสนของน้ำแม่นให้เจ้ามีทุกสิ่งสร้างมามิงอ่านคำพญาธรรมกาน้องฤทธิ์เลดกาลือซาตามตำราว่าไว้อินทานไทยถวายพร <coughs> เป็นคำสอนสั่งโลกตัวขันแจวหับเอาขวัญ
ฮะ เอา
คือนางสาวสวรรค์ลงมา
บ่เป็นหยังนำเมีย คอแห้งเด้เนาะ
<coughs> ตั้งแต่งอินเท้าแบงไก่สอนดอกไม้ซ้อนแซมเก่าบัดนี้ไฟจักเซินกวนเจ้าพร้อมพำทั้งสอง มาเยอะกวนเอ
ขวัญ มาเด้อขวัญเอ้้ย
ย ถึงเมื่อตาวันคำลงละป่าแสงถึงเมื่อตาวันแดงลงละป่าไม้ ให้ขวัญนางนาไทยมาเทียมเท้าเจ้ายานานเยอะขวัญบาคานมาเทียมนางเจ้ายาซา แม่เจ้าหากแต่งห้องถาค่อยหามีทั้งผากาสาแพร่ไรส่วนเสียรัศมีเฮียงเหือปากแสวไม้แดงขวนจอมแพงให้เข้ามาเทียมคู่ขวนเจ้าอยู่ฝากฟ้าแดนไก่ขวนเจ้ายังอะไรคิดถึงสู้เก่าก็ให้มามือนี้วันนี้มาเยอะขวนเอ
เอ้ย
้ยให้มาถาดเจ็ดเก้าถาดดอกบัวละพันให้เจ้ามาท่าจันแม่เจ้าแต่งไว้ให้มาถาดดอกไม้ของเกศสวยด้วยมวยบ่ยาวประสงค์ใส่สองผงหมู่พี่น้องคว้างหา
เอาไปแจกยายว่อน
นางธิดาบ้านเหนือเพิ่นมาก้อยเบิ่งหน้าเพิ่นสาเจ้าบุญกวางสู่ภายให้เจ้ามาเสวยง่ายผ้าขวัญแต่งใหม่ ให้ได้ปอนเข้าไข่ขวัญเจ้าทั้งสองตามทำนองโบราณว่าไว้หมอบอกให้ <coughs> ว่ามือนี้เป็นมือดีข่อยจักเอาสองสีนอนหมอนซ่อนเสื้อให้เจ้าได้สืบเสียพ่อแม่แทนเฮียนถึงปีเดือนฝนตกห้วยฟ้าห้องหำถึงวันเจ็ดคำแปดคำให้เจ้าอยู่จำศีลถึงวันสิบสี่สิบห้าคำให้เจ้ายินดีตักบาตรอย่าได้ขาดทางศีลเตไสยาว่ามาเยอะขวัญเอ
คอแห้ง มาเด้อขวัญเอ้
ย
ย
ขวัญเขียวให้เจ้ามาอยู่เขียวดีดาดีดาขวัญตาให้เจ้ามาอยู่ตายี่แยมยี่แยมขวัญปากแก้มและขวัญข้างขวัญเอวบางขวัญนมพำพร้อมให้เจ้ามานั่งล้อมหอมอยู่ผ้าขวัญมาเยอะนี้แม่นวันเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ถอยทาไทยแทนเฮือน
เงีย พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาขวัญ มาไอหยัง
ก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนหลับได้เงินพันก็ว่าแม่น มือนี้วันนี้นอนฝันได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนเตือนได้เงินแสนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้แขนเท้ากายแขนนางก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้สามวันให้ได้แก้วมงคลมาหาเจ้าเยอแขนเท้ากายแขนนางให้เจ้าทั้งสองมีความสุขสบายพร่ำพร้อมให้มีความอ่อนน้อมตั้งต่อสมเสยเจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้างอย่าได้ไปก้าวอ้างสัพพสิ่งแนวใดให้มีใจเหลี่ยมใสต่อนางคันไทยบัดนี้ฝ่ายลูกสะใภ้ให้เจ้าหักพ่อผัวแม่ผัวเจ้าอย่าไป นัวนัวเว้าขวัญผัวซึ่งสู่เจ้าผู้หูนักปราชญ์ฟังธรรมถึงเดือนดำเจ้าอย่าไปเที่ยวเล่นยามกลางคืนเจ้าอย่าได้เที่ยวทองให้มีหมู่มีพี่และน้องเป็นเพื่อนจังคอยไปเจ้าอย่าไล่ลืมถิ่มเฮียนซานกะนิ่งหำเฮียนหลังต่ำแม่นเฮียนหนาใส่ค่าสูงหลังใหญ่กะทอดใส่ปานลมหลังกลมแม่นเฮียนพ่อเกยสั้นต่อหลังสูงเฮียนลุงและเฮียนป่า หลังหน้ากว้างดังใส่แขนนางไล่ลองกลมรูปนาคเป็นพื้นหาบมุงกระเบื้องดินขวามีหอเย็นหลังสูงพร้อมผ้าของบาทเขียนหิงอาสนัยให้ในเฮียนเป็นห้องน้ำบ่อแก้ว หลังนั้นพ่อแม่มอบแล้วให้แก่ลูกทั้งสองให้เจ้ามาปุนปองกินทานยาให้ให้เจ้าได้หยาดน้ำนั่นยิงเทละคา <coughs> ในกินจีนเจ้าอย่าเหน็บจำข้าได้กินปลา
เริ่มยาวแล้ว มัน มันยาวบ่
เจ้าอย่าเหน็บจำยาเพิ่นสาเจ้าบุญกว้างสุภายมีลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐให้เจ้าได้ลูกเกิดหัวหมูทอนในได้ฟังคำสอนตายายพ่อแม่ใจแพ้กวางพี่น้องวงศาตาเบียงซ้ายเจ้าอย่าเหลียวหาซ้าย ตาเบียงขวาเจ้ามีผัวเจ้าอย่าแลหาสู่ถึงยามแลงให้เจ้าแต่งผ้าเก่าถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายอย่าได้นอนหลับไหลตื่นสวยผิดเหตุเจ้ามีผัวให้เจ้าถิ่มใจเก่า คันมีเหล่าให้น้อยก็ให้เจ้าแจกไผ่คันมีเหล่าให้ใหญ่ก็ให้เจ้าแจกขุนมือมงคลของเจ้านางแก้วหมอบอกแล้วสัมผัสตืมถวยพรเป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลกในมือนี้วันนี้เจ้าทั้งสอง ก็หากมีโศกแล้วพากันคอยเพียรเอามาเยอะขวัญเอ
เอ้
้ย
ย
ขวัญผัวให้เจ้ามาสมเมียนี่นำถึงยามคำพากันเข้าบ่อนนอนหัวเฮียงหมอนให้พวกเจ้าหากคว้าให้พากันตั้งต่อก็ทำแต่ความดีความสุขมีเพียงพอบ่หน่อยแรงคำคอยให้เจ้าทั้งสองมีความสุขสำบายดีก็ข้าเถินวันทันติอายุวันโนสุขัง
มนุษย์สุขังพลัง
พาลัง
จบสาธุ
สาธุ
<laughs> จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ